และเที่ยวที่3โอ้โห
ครับผมมาดูนี่กันนะครับคู่ชิง10ฝีพายครับศรนารายณ์1ร่องน้ำน้ำเงินนะครับเจอกับสิงห์ปลาทองในร่องน้ำแดงนี่คือเที่ยวแรกครับ
เนี่ยแหละค่ะ
ลอยลำเข้ามานะครับพร้อมมาลงพายครับลงพายทั้งสองลำเลยนะครับ ลงพาย สิงห์ปลาทองลอยลำขึ้นมาอีกครับดูสัญญาณธงนะครับ
มาดูกันครับมาลุ้นกันนะครับว่าศรนารายณ์ 1หรือสิงห์ปลาทองจะชนะไปก่อนในเที่ยวที่ 1ครับ
ขึ้นมาอีกนะครับสิงห์ปลาทอง ดูสัญญาณธงนะครับทั้งสองลำนะครับ
เหมือนตอนนี้ยัง
สิงห์ปลาทองขึ้นมาอีกครับสิงห์ปลาทองอีกเยอะเลยนะครับ
ไม่ตรงนะคะแต่งลำเรือกันสักครู่หนึ่งค่ะ
ครับ
สิงห์ปลาทองขึ้นมาอีกครับสิงห์ปลาทอง ศรนารายณ์นิ่งไว้ก่อนนะครับ
นิ่งไว้ก่อนนะคะ
สิงห์ปลาทองขึ้นมาอีกครับ
ยังไม่ได้ค่ะ
สิงห์ปลาทองขึ้นมาอีกนะครับสิงห์ปลาทองอีกเยอะเลยนะครับอีกเยอะเลย
สิงห์ปลาทองต้องขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง
พอครับพอนิ่งนะครับนิ่งนะครับไม่ให้ไหลนะครับ นิ่งไว้นะครับนิ่งไว้นะครับไม่ไหลนะครับ พอมาลงพายนะครับพอมาลงพาย ไม่ไหลนะครับสิงห์ปลาทองไม่ไหลนะครับ
ลงพายแล้วครับตอนนี้ครับใกล้แล้วครับ
พอลงพายครับ
ออกมาแล้วครับ
ได้ 3,000 ออกมาเล
ผู้ชิงชนะเลิศประเภทยาวเล็กหรือว่ายาวจิ๋วยาวจิ๋วไม่เกิน10ฝีพายยาวจิ๋วไม่เกิน10ฝีพายระหว่างสิงห์ปลาทองสิงห์ปลาทองร่องน้ำแดงเจอกับศรนารายณ์ศรนารายณ์หนึ่งศุภชัยเครื่องชั่งดูที่ว่าสิงห์ปลาทองสิงห์ปลาทองจะทำอะไรจะทำอะไรเหลือสอทออูในนามศรนารายณ์ศุภชัยเครื่องชั่งได้ไหมในเมื่อศรนารายณ์ในเมื่อศรนารายณ์ไล่เบียดขึ้นมาแล้
ย เบียดได้หนีได้เบียดได้หนีได้เพราะว่าเที่ยวแรกมาดูที่ว่าเหลือทั้งสองลำตั้งวันยังไม่เคยป่าใจใครล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือดีโบสิงห์ปลาทองอยู่ล่องน้ำแดงเจอกับศรนารายณ์หรือว่าสุภชัยเครื่องจังหรือว่าสอนสอทอสอทอโอ้ไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้
ว
ระยะสุดท้ายขออนุญาต120 เมตรเพราะว่าเป็นเรือดีจากชุมชนฟากเลยชุมชนฟากเลยอยู่ร่องน้ำแดงก็คือสิงห์ปลาทองส่วนชุมชนหนองผักก้าหนองผักก้าไปเบียดขึ้นมาเอาด้วยศรนารายณ์ศุภชัยเครื่องชั่งสอทออูว่าไงสอทออูว่าหนีขึ้นมาหนีขึ้นมาศรนารายณ์ศรนารายณ์ศุภชัยเครื่องชั่งหนี หนีหนีเข้า เส้นชัย
รับกรรมการยกธง ล่องน้ำน้ำเงิน
แล้วก็เป็นศรนารายณ์1นะครับชนะไปก่อนในเที่ยวที่1นะครับโอ้สิงห์ปลาทองถึงขั้นปล่อยไม้พายเลยนะครับดูแล้วน่าจะโค้ง
สอง
ไม่ไหว
บานออกไปเยอะเนี่ยนะฮะ
ตีโค้งไกลไปนิดนึงค่ะนะคะจังหวะคัดท้ายออก เหมือนจะหลุดโค้งไปนิดนึงแล้ว
ใช่ครับพอรู้แล้วก็หมดหวังเลยครับอยู่โค้งนอกด้วยครับกว่าจะหักเข้ามาครับ
ไม่เป็นไรค่ะยังมีเที่ยวคลับสายน้ำให้แก้มือ
โอ้โหมาอีกแล้วเที่ยวกับสายน้ำนี่น่าลุ้นเหลือเกินนะครับเพราะตอนแรกดูแล้วเนี่ยทางสิงห์ปลาทองเนี่ยนำมาเยอะมากๆเลยนะแต่ว่าพอไปจังหวะ
หลุดโค้ง
สไลด์โค้งพลาดนี่แหละฮะ น่าจะมาแรงเกินครับคุมไม่อยู่ครับ
หลุดโค้งไปเลยนะคะ นี่แหละค่ะที่เราบอกว่าความยากอยู่ตรงนี้มันไปหนักอึ้งอยู่ที่ในหัวแล้วก็ในท้าย
ใช่ครับ
นะคะที่ต้องคัดให้ดีๆให้อยู่ใน ร่อง น้ำแล้วก็อยู่ใกล้ตัวทุ่นมากที่สุดนะน่าจะเป็นอะไรที่ส่งประโยชน์ให้กับทางฝีพายมากที่สุดเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ เนี่ยหลุดไปเยอะเลยครับจริงๆถ้ามาใกล้ทุ่นเนี่ยก็จะระยะดีกว่านี้นะครับ รอแก้มือในเที่ยวที่